ไงมันเขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยได้กลิ่นมันไม่ค่อยได้รสชาติของวากาเมะหรอกชิมไหม อืม จริงด้วยอ่ะ ไม่ได้รสชาติของวากาเมะเลย แบบมันเหมือนกับถูกรสชาติของโยเกิร์ตมันกลืนไปหมดเลยอะค่ะ เออเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่น้ำผึ้งอย่างเงี้ย คืออร่อยนะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ โยเกิร์ตวากาเมะกันนะคะสาหร่ายวากาเมะที่คนไทยชอบใส่พวกซุปมิโซะอะไรเงี้ยค่ะ สูตรนี้เนี่ยมีคนญี่ปุ่นทำแบบเกือบ 2,000 คนแล้วนะคะ เพราะว่ากันว่าเฮ้ยมันไม่ได้กลิ่นวากาเมะอะไรเลยนะมันแค่แบบว่าได้ความกรุบกรุบ ของวากาเมะนะคะ ก็เลยอยากลองทำดูวิธีทำง่ายๆก็คือ นี่นะคะโยเกิร์ตรสธรรมชาติ มีเขียนโอลิมปิกด้วย นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ ตัว COVID-19 เนี่ยกำลังระบาดใช่ไหมคะ เพราะงั้นก็คือ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยก็เลยสำคัญมาก ทีนี้วันนั้นน่ะดูทีวีญี่ปุ่นที่ไม่บอกว่า สิ่งที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายก็คือโยเกิร์ต กับถั่วหมักนัตโต้นะคะ ช่วงนี้ล่าก็เลยกินโยเกิร์ตกับถั่วหมักนัตโต้เยอะหน่อย นี่นะคะเราก็ชั่ง โยเกิร์ตนะคะ 150 กรัม ตักไป ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสาหร่ายเนี่ยไปแช่น้ำเย็นนะคะแช่น้ำนะคะ เดี๋ยว พองแล้วค่อยมาใส่นะคะ โอเคค่ะ สาหร่ายวากาเมะของเราพองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำออกจากสาหร่ายวากาเมะนะคะ บีบเอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลืมบอกไปโยเกิร์ตเราใช้ 150 กรัมใช่ไหมคะ แล้วก็สาหร่ายวากาเมะเนี่ยเราชั่งตอนแห้งเนี่ยก็คือ 1 กรัมนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็กวน กวนโรดนะคะ เสร็จ นะคะ ในสูตรก็จะมีวิธีแบบว่าถ้าใครมีแยมอะไรเงี้ย แยมสตรอเบอรี่ก็ใส่ได้ มีผลไม้ มีสตรอเบอรี่ มีมะม่วงอะไรก็ใส่ได้ หรือว่าใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะ แต่วันนี้ในตู้เย็นล่าไม่ได้มีอะไรนะคะ จะกินอย่างนี้เลยนะคะ ยังไงลองไปทำได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ชิมกันเลยนะคะ วากาเมะเป็นยังไง มันก็บอกว่ามันจะไม่ค่อยได้กลิ่น มันไม่ค่อยได้รสชาติของวากาเมะหรอก กินไหม จริงด้วยอ่ะ ไม่ได้รสชาติของวากาเมะเลย แบบมันเหมือนกับถูกรสชาติของโยเกิร์ตมันกลืนไปหมดเลยค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าใส่น้ำผึ้งอะไรเงี้ย คืออร่อยนะ เพราะว่าโยเกิร์ต รสธรรมชาติมันไม่มีความหวานใช่ไหม ใส่น้ำผึ้งหน่อยน่าจะอร่อย แต่แบบ กลิ่นของวากาเมะเนี่ย ถูกโยเกิร์ต กลบหมดเลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเคี้ยวดีๆมันก็ได้กลิ่นนิดนึงนะ แต่ไม่ได้มีกลิ่นแรงอะไรอะไรเงี้ย กินได้ไม่มีปัญหาเลย เมนูนี้ดีมาก ช่วงนี้ก็คือจะแบบกินสาหร่ายใช่ไหมก็จะ healthy ด้วย แล้วก็เนี่ย โยเกิร์ตเนี่ย หมอญี่ปุ่นบอกว่าจะเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ยังไงลองไปทำดูนะคะ โอเคนะคะ นะฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้นะคะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ